วันนี้เราก็ประมวลภาพบรรยากาศความสนุกสนานเหล่านั้นมาให้ชมกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตของคาราบาวที่ประสานความต่างทางดนตรีมาไว้รวมกันได้อย่างลงตัวนะคะสำหรับคาราบาวสามช่าสามัคคีตอนลูกทุ่งแฟนเทเชียที่รวมเอาทั้งศิลปินป๊อปร็อกลูกทุ่งและเพื่อชีวิตไปถ่ายทอดความสนุกสนานกันแบบเต็มเหยียดค่ะ แต่ที่ถือเป็นไฮไลท์จริงๆ ก็ต้องเซอร์ไพรส์จากวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกคนล่าสุด สมจิตจงจอหอ ที่ออกมาร่วมแจมกับพี่เสกและน้าแอ๊ดในอีกบทเพลงอมตะของคาราบาวอย่างหำเทียมเพลงนี้ค่ะ